ก่อนเนี้ยตอนพวกมือไม่มีใครถ่ายรูปเลย
โอ้ยนี่ไงหนูแม่ถ่ายให้สะอื้อเลย
มันมันมันสวยกว่านี้เยอะ
เองต่อแม่ต้องคิด
ไม่ ไม่หนูต่อไม่ได้เลยแม่
อายุอายุยี่สิบสองพลังเปลือง แจ๋วก็แล้วกัน
อ่ะแม่ดูเมื่อกี้หนูไปถ่ายข้างบนเห็นว่า สวยมากข้างนี้
ฉัน
เขากำลังขิง
เครื่องแห้งละ
นี่อะไร
ข้างบนข้างบนโหสวยมากแม่สวยมากข้างบนเมื่อกี้เนี้ย
อืม
ไม่ดู
แล้วก็
อัน
ไม่ใช่
ไม่เคยเห็น
นี้มี
ตัวฉัน
เมฆแกะแล้ว
ตาม
อ่ะแม่ดู
อุ้ยเมฆเต็มเลยวันนี้
อะไรอ่ะ โอ้เวียนหัวเลื่อน
เอามาได้หนูก็ได้จ้ะ
เลื่อนไปเลื่อนมาเอาดูไม่ได้อะเลื่อน
อ่ะจ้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 ะ จ้ะดูดูแม่สวยกันเถอะ
เลื่อน
ต้องเข้าจอนี่หนู
เอาเบื่อแหละ
จอใหญ่ ไอแพด ใหญ่
สวยจริงๆอันนี้สวยจริง
นั่นนี่ต้นอะไรต่อต้นอะไร
ต้นไม้จ้ะที่เราโค่นไงจ๊ะ แม่หนูให้แม่แม่ดูภาพตัวเองแม่ต้องดูข้าง
ต้นไม้จ้ะ
ว่านุ่งเกงขาว ฉันก็ นุ่งเขียวอ่อนๆแล้วก็เสื้อสีเนื้อ
ไปยุ่งกับยายเขานะ
มันอะไร
ไปนอนนู่นไปนอนนู่นไป
สวยไหมคะสวยมากมีคนบอกแม่ว่าแม่สวยไหมหรือแม่คิดเอง
นอนนู่นไป นอนนู่น นอนนู่นไป นอนนู่น
ตามอะไรวะ
พูดเพราะพูดเพราะ
ตาม ลูก
ก็ภาพที่แม่คุยเมื่อกี้นี่ไง
ลูกนี่มันไม่ขำ
สู้แม่ไม่ได้
ฉันมันดำขำ ใครเจอก็ทักทาย
งั้นอย่างนี้พอคนเจอก็ต้องหัวเราะสิมาข
จ้าจ้า จ้า ไม่ได้คุยจะเล่าให้ฟัง ไม่งั้นทิศหนอจะวนไปวนมาเหรอ
ดีนะแม่เขาไม่ด่า
แต่ตอนนั้นก็ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อม
จ้า
เขาก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมเหมือนกันใช่ไหมก็หายไปตั้งปีฝ่า
จ้า ทิศหนอก็วนไปวนมา วันหนึ่ง